เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับอันนี้เป็นรถเก๋งสภาพดี พร้อมใช้งานได้เลยครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำกับราคาเพียง 24,000 บาทเท่านั้นเอง นี่ครับรถสวยๆเลยนะครับ ใช้งานพร้อมชุดเครื่องเสียงสเกิร์ตล่างรอบคันราคาถูกๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่เกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คานหน้าบางๆเดิมๆครับรูน็อตยังกลม ไม่มีชนหนักบอดี้ดี สีสันยังเงางามครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางชิ้นบางส่วน 24,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆ เอาไปขี่กันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าวครับ มีชุดเครื่องเสียงเปิดฟังกันด้วย เบาะยังสภาพดีนะครับ กระจกไฟฟ้าเบาะไม่ขาด เป็นเกียร์ออโต้ สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ